นี่คุณพี่
ดูอีดำดงก็เบอร์เบอร์เบอร์
จ๋า
คุณพี่กลับมาเหนื่อยๆเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวให้ไอ้ดงเดี๋ยวไปซื้อของมาให้กิน
เลย
ได้ได้
อ่าดอดงเอ้ยดงเดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่หน่อยเออน้ำเออน้ำน้ำกระเจี๊ยบ
นะ มีแต่น้ำกระเจี๊ยบ
เออนั่นแหละน้ำกระเจี๊ยบเออไปซื้อหน่อยเดี๋ยวให้มันซื้อให้ อ้าวน้อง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  เปลี่ยนดีกว่าว่ะน้ำนี้ไม่น่าจะอร่อยเอาเป็นกระแทกสิ
หืม ฮะ
กระแทกสิ
น้ำเหี้ยกระแทกสิ
อ้าวน้ำไงกระแทกสิ
เขามีแต่เป๊ปซี่
เออนั่นแหละ น้ำเป๊ปซี่ เออนั่นแหละเอาเอาเอาเป๊ปซี่ดีกว่ามันจะได้ชื่นใจ
เดี๋ยวลิเก ลิเกเลิกก่อน
ทำไมอ่ะ
อีน้ำกระแทกสิเดี๋ยวค่อยกิน
เออไปซื้อมาซื้อมา ดองดองเอ้ย
โอ้ยต้องตีนไหมฮะน้ำนู่นน้ำนี่น้ำนั่น
ป้ากูจะบอกว่าไม่ต้องใส่ถั่วงอกมานะ
น้ำ
คุณนายแดกน้ำเหี้ยใส่ถุงงอก เฮ้ยโชคดีว่ามีตังค์สองร้อยอ่ะกูก็ยืม
จริงปะเนี่ย
แล้วอย่าลืมใช้กูด้วยนะ
อะไร เอองั้นใช้เลยใช้เลย
เออขอบใจ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆเป็นหนี้แม่งทั้งนั้นเนี่ย เอามาเหอะเพื่อความบริสุทธิ์ใจของมึงนะ เอาเอาน้ำใช่ไหมไอ้เด้งไปกูไหม
เออเอาน้ำเอาน้ำ
อะไรอ่ะ
ไปกับกูไหม
เออกูจะดูคุณหลวงกับคุณนายชำเรากัน
ก็จะดูเขาทำเรากันเหรอ
เออชำเราไปแน่
มึงนี่เอาไปเออ
คุณพี่
เดี๋ยวแสงดาว
จ๋า
เอางี้พี่ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนกลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาบน้ำรอ
ก็ดีเหมือนกันจ้ะพี่เดี๋ยววันนี้นี่นะพี่อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวปะโป๊ะปะแป้งหอม
เดี๋ยวพี่ ใส่ พี่ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนเลยวันนี้
โอ้ยพี่พูดเลยนะ
ได้ได้ได้
โอ้ยพี่ อุ้ยดูสิแม่ดีใจจังเลยรอผัวมาเป็นปีๆวันนี้กลับมาแล้วแต่ละมึงคืนนี้แต่ละมึง แต่ละมึงคืนนี้แต่ละมึงสะดึงสะดึงสะดึง อุ้ย
นาย
คิดไว้แล้วแม่เดี๋ยวจะทำอะไรดีนะจะใส่ชุดแม่บ้านดีไหม
ท่าน เอาหลงเดือน
หรือว่าจะใส่แบบอะไรนะ
เอาหลงเดือน
พยาบาล หรือว่าแบบไม่ต้องใส่ ได้เลยก็ได้
เสร็จแล้วเหรอคุณท่านไปล้างเหรอ
ไอ้ กูเหนื่อยสิ
แล้วคุณท่านไปไหนแล้วเนี่ย
คุณท่านไปอาบน้ำเออ
เอาไปอาบน้ำโอ้โหตายเลยคุณท่าน
อะไรอะไรเนี่ยมึงจะเรียกทำไม
มีคนมาหาคุณท่านเนี่ยออกหลงเดือนนะสิ
อ่ะมีคนมาหา
อยู่สวนหลังบ้านนู่น
อ่ะมาในสวนมากี่คนล่ะเออ
มาสองเอ่อสามคนแต่เป็นเด็กเล็กแบบอกคนหนึ่งผู้ชายคนผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่ะ อ่ะมาหาคุณหลวง ตายแล้วคุณหลวงไม่ว่างละสิเอางี้เอางี้เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเขาเป็นแขกจะไปไล่เขากลับได้ไงเดี๋ยวกูไปรับเองในฐานะที่กูเป็นเมียเนี่ยกูก็คุยแทนได้เดี๋ยวกูก็ไปบอกผัว
งั้นไปบอกค่ะไป อ่างั้น ไปรับแขกแทนคุณท่าน
เออ เดี๋ยวไปคุณท่านมึงไปกับกูด้วย
ก็ไปดิผมเป็น
เออไปไปไปเลยเลย
ลูกน้องคุณหญิงไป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 
อยากเจอ